โอ้เขาวงแรงโคตร มาแล้ว <laughs> ดูหาเล่น้อย เห็นไหม หาเล่น้อย นั่งขาขี้อยู่ โอ้แรงด้วยดิแรงด้วย
ดูในความน่ารักอยากรู้เธอชื่ออะไรอยากจะทำความรู้จัก
อะไรวะ
Oh sexy little girl น่ารักจนผมต้องเพ้อในหัวผม
ไปแล้วครับไปแล้ว หาเล่น้อย
ทำให้ผมละเมอ
ป้า
คิดถึง
ทำไมท่าเหมือนนั่ง
ตื้อตื้อ
ทุก ทุกนาที
หาเล่น้อย
ถ้า
เอ้ยเก๋าไปละโอ้โห
อีกสักครั้ง
ตามไปดูฮาเล่น้อยครับเขาจะไปถึงไหนำมันจะหมดหรือเปล่า
น้ บอกว่ารักตัวเล็กแบบนี้เขาดูแลได้ไหมจะคอยตอบชัดคนละ every night คุยฉันมันน่าเบื่อลงมาเจอกันไหมลองหาทางออกคำตอบทางบอกมาเดินตามฝันเลยหาทางออกมีแต่ you and I all night คนบอกเราสองคงดีผมหาทางยิ้มไม่ได้เจ้าชู้แค่เอ็นดูในความน่ารักอยากรู้เธอชื่ออะไรอยากจะทำ
ไอ้
รู้จัก Oh sexy little
ไปไหนกันหมาเนี่ย
น่ารักจนผมต้อง
โอ้ยหาจิ๋ว
ในหัวผมมีแต่เธอ
ไหนวะ
ทำให้ผมละเมอนะเธอบอกว่า
โอ้ยเนาะ
จะเลิกคิดถึงเขา
มันจะไปออกมาเยอะแยะ
โอ้
แล้วจะคิดทำไมให้มันปวดหัวไม่เกลน หรือคงเป็นเพราะเธอลงในมนต์เสน่ห์
โอ้ยเนาะ
ดูเขาแล้วก็เจ้าเล่ห์
มันออกไปยังนี่
เธอไปรักจะตายหัวใจแทบจะวาย
เหยียบตัวนี้ดีกว่า
เป็นแฟนเขาเอาเธอมา
เต็มเลยอะ
แขนฉันไว้แทนความเหงา ถ้าเขารักเธอจริงแล้วเขาจะทิ้งทำไม
ของเขาเรียกลูกๆกลับบ้านหน่อยด้วย
เชื่อใจเขาไปฉันขอเธอขอเธอ